ป้านมื้อนี้รถหลายแฮงพี่น้องเอ้ยวันศุกร์เด้อเนี่ย วันศุกร์ตอนนี้6 โมงกว่าแหมอันอยู่หน้าตึกก็จอดเต็ม ริมหาดนี่ก็เต็มเลย เต็มเลยนะคะ วันศุกร์นะคะ วันนี้ วันศุกร์ตอนเย็นพี่น้อง รถเต็มเลย เขามาเที่ยวกัน นะ อ๋อ เยอะเยอะ เราจะเอากับข้าวให้หมา เร็ว เอาไหม คนละชิ้น หนูเอา อะ โอ๊ย อย่ากัดกันนะ เอาไหมเนี่ย มีอยู่ โอ๊ยตัวนี้กินหมดเลย <laughs> เจ้าถิ่นแน่เลย กินคนเดียว โอ้ย ตัวอื่นไม่กล้า รถเยอะ วันนี้รถเยอะมาก ตอนเย็น6 โมง รถเป็นแถว เต็มหาดเลยพี่น้องรถไหม มันนี่วันศุกร์เนาะ รถเต็มเลย เรามากินข้าว เอา ฮะ
Chicken cashew.
ดูไอ้ไทยพูดอ่ะ เอาข้าวแดงมากินข้าวแลงพี่น้อง ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของคุณชาย ของแจ๋วกะผัดฉ่าทะเล แค่นี้เลยพี่น้องคันสั่งสามอย่างนี่จะกินบ่เบิดสองอย่างพอดี <laughs> มาจ้ากินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆจ้าที่ร้าน Kitchen The Kitchen นี่ฝรั่ง ผัดฉ่าทะเลพี่น้องน้องคอยกินนี่คุณชายกินมื้อเนี่ยตักไปใส่จานเบิดฝรั่งกินข้าว เขาก็กินทีละหน่อยจ้ะเนาะ บ่ต้องตักไปเบิด โอ้ยเนาะฝรั่งกินบ่คือเฮาเด้พี่น้องฝรั่ง <laughs> สิตักราดเลยกะว่า คันว่าอัน อีหยังก็เขาเอิ้น คันว่าอันต้มยำคือกันก็ตักไปราดข้าวแหมโอ้ยเนาะ อืม แซ่บ มักอันนี้ไหม ใช่สดเนี่ย ชอบ อร่อยไหม
Mm.
มากินข้าวพี่น้อง
Yeah.
เออ Irish coffee เพิ่นแพงกว่าเบียร์อีกอุตส่าห์ว่าบ่ให้สั่งเบียร์เพิ่มมันสั่งกาแฟ Irish กาแฟแพงกว่าเบียร์พี่น้องเอ้ย คักเนาะ บอกว่ามาสั่งเบียร์2 ขวดพอ นางก็สั่ง อะไรเนี่ย Irish coffee Irish coffee กาแฟใส่บรั่นดีพี่น้อง แห้งคักกว่าอันเบียร์บานแห้งแพงกว่าเบียร์ <laughs> คนละศูนย์เด้ กระเทยไว้ฉันสั่งเบียร์พะนะวะ เอ้ย กินเข้าไป ตรงนั้นจะเป็น ฝั่งนั้นจะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ โอ้ไม่ใช่ บางวันเขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์ย่างบาร์บีคิว ตรงโน้นก็จะมีสนุกเกอร์ แล้วก็ มีสนุกเกอร์ แล้วก็สิมีอันเครื่องดื่มแหมพี่น้อง มันเป็น ไอ้พวกเขาเจ้านั่งดื่มเนาะ เป็นเครื่องดื่ม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ก็เขาก็ มีสั่งที่โน่นได้มาดื่มที่มากินที่นี่ได้ อิ่มแล้ว ตอนนี้ก็คือของหวานค่ะ กินไอศครีมจะหมดไหมเนี่ย พรุ่งนี้เราก็กลับร้อยเอ็ดกันแล้วค่ะ มื้อนี้มื้อสุดท้ายคืนสุดท้าย ที่แม่พิมพ์ อกกฐิน LA ร้อยเอ็ด very warm
40
40 ดีกรีแล้วค่ะร้อยเอ็ด ไปร้อยเอ็ด3 วันแล้วก็จะเข้ากรุงเทพ อยู่กรุงเทพอีก3 วันก็จะกลับสวีเดน ร้านนี้ถ้าเป็นหน้า sum หน้า ช่วง winter ช่วงไอ้นั่นแม่พี่น้อง ช่วงธันวาพฤศจิกาธันวา ช่วงมัน โอ้ยลูกค้าเต็มร้านเลยเด้ มีแต่ต่างชาติ แถวร้านเนี้ย ถ้าเป็นช่วง หน้า high อ่ะ ส่วนมากเขาจะมาเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยว อยากกินเสร็จเราจะไปเดิน กินลมชมวิวต่อค่ะ